เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เป็นผู้นำทางอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ สถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ เป็นสถานที่เรียนรู้ทางด้านวิชาชีพ ที่ผลิตบุคลากรมืออาชีพ สู่สังคมมาแล้ว 86 ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่ 115 ไร่ บริหารงานโดย ผู้อำนวยการ ดร.กันนิกายอดสง่า และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ลักษณะงานคือ นายวีระชานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางอังคณาเบญจศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายปรีชาอารีวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และนายวินัย บัวกลาง รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีการจัดการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี มีหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีรายละเอียดสาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ ยานยนต์ไฟฟ้า ตัวถังและสีรถยนต์ ช่างกลโรงงาน เทคนิคโลหะ ไฟฟ้ากำลัง เทคนิคพลังงาน อิเล็กทรอนิกส์ เมคคาทรอนิกส์ ช่างก่อสร้าง สถาปัตยกรรม ช่างโยธา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เทคโนโลยีสารสนเทศ การบัญชี และการขายและการตลาด จากประสบการณ์อันยาวนาน ทำให้วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มีรูปแบบการบริหารงานที่ดี มีรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จัดให้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ไปพร้อมกันในทุกด้าน ทั้งทางด้านเครื่องมือ อุปกรณ์ และบุคลากร มีการร่วมมือกับสถานประกอบการ ชุมชน ในการจัดการเรียนการสอน และได้ส่งเสริมให้เป็นสถานศึกษา ที่มีสถานเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทาง ทุกสาขาวิชา นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ยังได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิต และพัฒนากำลังพลอาชีวศึกษา หรือ CVM เพื่อไปสู่การยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ภายใต้การขับเคลื่อน ศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellent Center ผลจากการทุ่มเทในทุกศักยภาพทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัล สถานศึกษา โล่รางวัลพระราชทาน นักศึกษารางวัลพระราชทาน โครงการ To be Number One ต้นแบบระดับทอง รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1 รางวัลรองชนะเลิศ ระดับชาติ รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร และรางวัลจากการแข่งขันทางด้านวิชาชีพ ระดับชาติอีกมากมาย ซึ่งผลงานเหล่านี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่า วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ได้ทุ่มเทในทุกศักยภาพ เพื่อนำสรรพความรู้ทางด้านวิชาชีพ มาผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ภายใต้วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนาศักยภาพกำลังคน อาชีวศึกษา สมรรถนะสูง สู่ตลาดแรงงานไทย และประชาคมอาเซียน บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะในการประกอบอาชีพ เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า คู่สังคมไทย สืบไป